Championship Day วันตัดสินแชมป์ของการแข่งขัน Water Jet ชิงแชมป์โลก WGP One Water Jet World Series 2024 สนามที่ 2 ระหว่างวันที่ 7-13 ตุลาคม 2567 ณ เลคฮาวาซู รัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งในปีนี้มีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันมากกว่า 300 คนจาก 30 ประเทศทั่วโลก ทั้งในเอเชีย ยุโรป อเมริกา แอฟริกา และโอเชียเนีย รุ่น Endurance Open สมศักดิ์ศรีแชมป์โลก หมายเลข 8 ชองบูโน ปัสเรโล นักแข่งชาวฝรั่งเศสยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขับได้อย่างมั่นใจเข้าเส้นชัยไปที่ 1 ใน Final Moto ถือเป็นการทำ Perfect Game ชนะรวดทั้ง 2 moto มี 120 คะแนนเต็ม คว้าแชมป์ WGP One Waterjet World Series 2024 ฮาวาซูกรังปรีในรุ่น Endurance Open ไปครอง รุ่นยักษ์ชนยักษ์แห่งวงการเจ็ตสกี Pro Runabout GP ใน moto ที่ 2 ยังคงเป็นเกมที่สนุกสุดตื่นเต้นและคาดเดาไม่ได้ หลังจาก holeshot เป็นการกลับมาของหมายเลข 38 โมฮัมหมัดอัลบาส แชมป์โลกคนปัจจุบันปี 2023 จากคูเวต และหมายเลข 11 วาลิดอัลชาชนี จากกาตาร์ออกนำเป็นที่ 1 และ 2 แต่เมื่อผ่านไปครึ่งทางของการแข่งขัน วาลีเรือมีปัญหาขัดข้องทำให้หมายเลข 5 จอร์จี้คาซาจากฮังการีแซงขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกในรอบสุดท้าย เรือของโมฮัมหมัดอัลบาสเกิดดับ เปิดโอกาสให้จอร์จี้คาซาแซงขึ้นนำและเข้าเส้นชัยไปที่ 1 ตามมาด้วยหมายเลข 116 ดัสตินฟาสติงนักแข่งชาวอเมริกัน และหมายเลข 66 โมฮัมหมัดเบเบเย่จากคูเวต ตามเป็นอันดับที่ 2 และ 3 Final Moto เป็นการชิงนำกันของ 3 นักแข่งที่มีคะแนนสูสีกัน หมายเลข 158 เจมส์บุชเชล สุดยอดนักแข่งจากสหราชอาณาจักร หมายเลข 66 โมฮัมหมัดเบเบเย่ และหมายเลข 116 ดัสตินฟาสติง เมื่อออกสตาร์ท เบเบเย่ออกตัวได้อย่างดุดันกว่า ตามด้วยโมฮัมหมัดอัลบาส อันดับที่ 2 และดัสตินฟาสติงอันดับที่ 3 สุดท้ายโมฮัมหมัดเบเบเย่ยังแรงไม่มีผ่อน เข้าเส้นชัยไปที่ 1 ตามด้วยโมฮัมหมัดอัลบาส และหมายเลข 116 ดัสตินฟาสติงเข้าที่ 2 และ 3 ตามลำดับ สรุปคะแนนรวมทุก moto ทำให้หมายเลข 66 โมฮัมหมัดเบเบเย่มี 160 คะแนน คว้าแชมป์ WGP One Waterjet World Series 2024 ฮาวาซูกรังปรีในรุ่น Pro Runabout GP ไปครอง รุ่นโปรสกีกรังปรี moto ที่ 3 ครึ่งทางของการแข่งขันเกมยังคงดุเดือด หลังจากออกสตาร์ท หมายเลข 27 เซบาสเตียนเกเรโร นักแข่งเจ้าถิ่นจากเลคฮาวาซูซิตี้พุ่งออกทะยานนำ ขณะที่หมายเลข 98 ควนตินบอสหล่นไปอยู่อันดับที่ 4 แต่ยังคงโชว์ฟอร์มสุดยอดนักแข่งไล่ขึ้นแซงมาอยู่อันดับที่ 2 แต่เมื่อถึงรอบสุดท้ายของการแข่งขัน เควนตินบอสพยายามที่จะไล่กดดันหมายเลข 27 อย่างเซบาสเตียนเกเรโรกลับพลาดท่าถูกหมายเลข 155 โครีโคติสนักแข่งเจ้าถิ่นจากเลคฮาวาซูซิตี้ปาดหน้าแซงช่วง log jump สรุปผลการแข่งขัน moto ที่ 3 เซบาสเตียนเกราโลเข้าที่ 1 โคยเคอร์ติส และควนตินบอสเข้าที่ 2 และ 3 ใน Final Moto เป็นการกลับมาของหมายเลข 98 อย่างควนตินบอส สุดยอดนักแข่งชาวเบลเยียม ขึ้นนำแบบม้วนเดียวจบจนเข้าเส้นชัยเป็นที่ 1 ตามมาด้วยเควินเลเชเลอร์ หมายเลข 90 ตามมาเป็นอันดับที่ 2 สรุปคะแนนรวมทุก moto หมายเลข 98 ควนตินบอส มี 228 คะแนน คว้าแชมป์ WGP One Waterjet World Series 2024 ฮาวาซูกรังปรีในรุ่นโปรสกีกรังปรีไปครอง Pro Am Women's Ski Modified หมายเลข 141 Riskies นักแข่งเจ้าถิ่นจากเลคฮาวาซูซิตี้ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง ชิงขึ้นนำหลังจาก holeshot เข้าเส้นชัยเป็นที่ 1 ใน final moto พร้อมทั้งทำ Perfect Game ชนะรวดทั้ง 3 moto เรียกเสียงเชียร์ได้จากแฟนๆเจ็ตสกีเจ้าถิ่นอย่างมากมาย หมายเลข 911 โซฟีฟรานซิสตามเป็นอันดับที่ 2 คะแนนรวมทุก moto หมายเลข 141 Riskies มี 180 คะแนนเต็ม คว้าแชมป์ WGP One Waterjet World Series 2024 ฮาวาซูกลางปีในรุ่น Pro Am Women's Ski Modified ไปครอง ติดตามข่าวสารและการถ่ายทอดสดการแข่งขัน WGP One Waterjet World Series 2024 สนามชิงชนะเลิศ ระหว่างวันที่ 11-15 ธันวาคม 2567 ณ ชายหาดจอมเทียน พัทยาซิตี้ ประเทศไทย ได้ทาง เว็บไซต์ www.jetskiworldseries.com Facebook YouTube Instagram Jetski World Series และ TikTok @jetskiworldseries